สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนถักบอนสีนะคะ ไหมที่ครูใช้เป็นไหมตัวนี้นะคะ ใช้ในการสอนเนาะ หรือว่าจะใช้เป็นตัว ถักแล้วก็เอาไปใช้เป็นตัวไม้ประดับได้เลยนะคะ เพราะสีเขียวอ่อนนี่ก็ค่อนข้างจะสวยเนาะ แต่ว่าที่ครูถักก็คือต้องการให้เป็นใบด่างแบบนี้เนาะ หรือใครจะใช้ไหมเหลือบแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ใช้ไหมซอฟต์ทัช เส้น 20 นะคะ อันนี้ก็ขนาดเส้น 20 เหมือนกันนะคะ เส้นเท่ากัน เข็มขนาด 1.0 นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็จะมีตัวนี้ ลวดขนาด เส้น ก็คือ 1.8 นะคะ 1.8 มิลขนาดของเส้นนะคะ หรือจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ได้ จะใช้ความยาวของลวดก็ประมาณ 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้ว จะถักทั้งหมด 9 ใบนะคะ มีใบตูม 1 ใบ ใบตูมก็คือใบเรียกใบอ่อน ใบอ่อนนะคะ วิธีถักจะเหมือนกันแค่เอากาวมาติดเท่านั้นเองนะคะ กาวติดให้มันม้วนอยู่ คงสภาพนะคะ ยาว 8 นิ้วแล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งตรงนี้ แล้วก็มีตัวหนีบนะคะ แล้วก็ปืนกาว ตัวหนีบผมนะคะ เพื่อที่จะมาหนีบตัวใบให้มันเรียบนะคะ ม้วน ได้กับนิ้วอย่างนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปควักเข้ามา ถักโซ่ 1 2 3 แล้วก็จะถัก F แบบนี้แล้วเราก็เอาลวดเข้ามา วางด้านใต้แล้วเราก็จะถัก ทับลวดนะคะ F1 F2 F3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถักโซ่ 1 2 3 4 5 แล้วเราก็จะมารวบ หมุนมานะคะ เพื่อให้มันคลายตัวออก แล้วก็มาจับหางด้ายตรงนี้ ดึงให้ช่องตรงนี้มันเล็กมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับขยับไป แล้วก็บิดลวดนะคะ บิดลวดล็อก ความยาวขนาดของลวดก็จะใช้ 8 นิ้วนะคะ 7 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้ว หรือใช้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ ที่นักเรียนไปจัดลงกระถางนะคะ ครูถัก 9 ใบนะคะ หรือใช้น้อยกว่านั้นก็ได้ ใช้เยอะกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่กระถางของนักเรียนที่ใช้ในการจัดนะคะ แล้วเราก็จะพลิกงานมากลับมาถักด้านหลังนะคะ พอคอ2นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ตัวไหม เดี๋ยวเราจะถักทับไปด้วยลวดนะคะ หักมาก่อน เพราะว่ามันจะปักมือนะคะ ปักลงที่จุดแรกตรงนี้นะคะ ที่ติดกับตัวโซ่ มันจะมีช่องอยู่ แล้วก็เอาหางด้ายมาทับเข็มแล้วก็ถักไปนะคะ ควักเข้ามานะคะ ควักออกทีละ2 ทีละ2 ทีละ2นะคะ จนหมด พอคอ2ซ้ำที่เดิมนะคะ ซ้ำที่เดิม เราจะลง2ก็คือลง F ด้วยพอคอ2นะคะ จุดละ2หลัก 2หลักนะคะ จุดที่ว่าก็คือมันจะมีช่องลงไปเนี่ย จะปักถัก F 2หลัก 2หลักในจุดเดิมนะคะ นะคะ ถักไปจุดเดิม ลงซ้ำ2 2นะคะ เราจะถักไปทั้งหมดก็คือ ไปถึงตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้นะ กึ่งกลางก็คือถ้าเรานับ F ด้านบนก็จะถักไปให้ได้ทั้งหมด 19 หลักนะคะ 19 หลัก อันนี้เราก็ ยาวพอแล้วเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ พอเราทับไปเราคิดว่ามันไม่หลุดแหละก็ตัดออกนะคะ ลวดพอถักมาเริ่มตรงนี้ก็จะเริ่ม เรียกว่าปักมือข้างซ้ายก็ บิดลวดกลับมานะคะ แล้วก็ถัก F ตรงนี้ให้ได้19หลักนะคะ โดย อย่าลืมซ้ำลงหลักเดิมนะคะ2 หลัก2หลักนะคะไปเรื่อยๆ ครูได้18นะคะหลักนี้เป็นหลักที่19 19ก็จะกึ่งกลางนะคะตรงนี้ พอได้19ตรงนี้ก็จะเป็นพอคอ3นะคะ พันหัวเข็ม3ครั้งแล้วปักลงซ้ำหลักเดิมนะคะหลักเดียวกับหลักที่19ถักโซ่1 2แล้วปักลงที่หัว F นะคะ แล้ว X ก็จะได้ใบแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็พอคอ3ปักลงในช่องถัดมานะคะ พอคอ2ซ้ำหลักเดิมหลักเมื่อกี้ แล้วเราก็จะถักพอคอ2ในหลักถัดมานะคะโดยลงซ้ำลงซ้ำ2หลัก2หลักมาจนจบนะคะ มาจนจบแถว ถักด้วยพอคอ2นะคะ มาจนจบแถว ถักมาจนถึง หลัก F สุดท้ายนะคะ มันจะถักยากนิดนึงพอติด ลวด นะคะจบแล้วก็ ถักโซ่1 2 3 4 5แล้วก็ปักลงตรงนี้นะคะ C ออกแล้วก็โซ่1ครั้ง ตัดไหมออก เก็บไหม แล้วเราก็หนีบนะคะหนีบ ใครจะใช้ไหมชนิดอื่นก็ได้นะคะ มีไหมแบบไหนใช้แบบนั้นก็ได้นะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราพับลงแบบนี้ก่อน แล้วเราก็เอาลวดอีกหนึ่งเส้น ครูก็จะใช้แบบนี้เลย แหย่ลงไปแบบนี้ แล้วก็จับ ให้มันเท่ากัน แล้วก็หักลงมา จะได้ไม่ต้องวัดให้ยุ่งยาก แล้วก็ตัดเลย ตัดแล้วก็หนีบ แต้มกาว ที่ลวด แล้วเราก็พัน ใช้ไหมนะคะ พันลวด เพื่อให้มันแบบกลมกลืนเป็นสีเดียวกัน อุปกรณ์อีกก็คือตัวกระถางนะคะ แล้วก็ ดินน้ำมันเป็นตัว ใช้สำหรับเราปักตัวก้านลงไปนะคะ มันจะเป็น ของที่หาง่ายที่สุดนะคะ กระถางซื้อได้ที่ไหน ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ก็จะมีหลายราคานะคะ หลายขนาด แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน หรือว่าเราใช้แก้วใบเล็กก็ได้นะคะ อันนี้มาสุดปลายนะคะ สุดปลายเราก็ เสียบเข้าไปในโซ่เนี่ย เพื่อให้มันล็อก แล้วก็พันกลับมาอีกหนึ่งรอบ ส่วน ลวดนะคะ ครูก็ซื้อที่ ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ หรือกระถาง มันจะมีร้าน ที่มันขายเครื่องสังฆภัณฑ์ก็มีนะคะ กระถางอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็จะขายพวกจิปาถะทั่วไปอ่ะ พวก เครื่องอะไรนะ เครื่องครัว เครื่องพลาสติกอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีขายอยู่ ดินน้ำมันก็ซื้อจากร้านเดียวกันทุกอย่าง 20 บาท ปึ๊บปึ๊บพันไปจนสุดเลยนะคะ นะพอสุดแล้วยิงกาวนะคะ ตัด แล้วก็ตัวนี้มาป้าย เก็บรายละเอียด รายละเอียดเหมือนจะไม่ค่อยละเอียดเลยนะ ไหมมันแตก พอเราได้เนาะ เรา จะหักเขาลงแบบนี้นะคะ หักลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย หักให้มันลงแบบเนี้ย อันนี้เราดัดได้นะคะ เวลาที่ไปจัดลงกระถางเราดัดได้ แต่เนี้ยเราจะต้องให้มันอยู่ทรงแบบเนี้ย มันเหมือนมันจะต้องตั้งฉากนะคะ เพราะว่าใบไม้ เวลาที่เราเห็นของจริงอะเนาะ ใบมันจะไม่ตั้งแนวนี้นะคะ จะไม่ตั้งแนวตั้งฉากเนาะ มันก็จะแบบลู่ลงนะคะ ลู่ลง มันจะดูสวยนะคะ อันนี้ครูใช้ อันนี้เป็นกระถางธูปนะคะ ซื้อในร้านทุกอย่าง 20 บาทเหมือนกันใน หรือร้านสังฆภัณฑ์ก็มีนะคะ อันนี้ก็อันละ 20 บาท ดินน้ำมันก็ก้อนหนึ่งก็ประมาณ มันจะมีหลายราคานะคะ แต่ละร้านก็ขายไม่เหมือนกัน บางทีเขาก็ขายเป็นแพ็ค ก้อนหนึ่งก็อาจจะ 10 บาทนะคะ ก้อนหนึ่ง 10 บาท บางทีแพ็คหนึ่งก็ 30 อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนแบบนี้ อย่างที่ครูบอกนะ ถ้าอยากได้ใบอ่อนเราก็ติดกาวนะคะ ม้วนเข้า แบบนี้แล้วก็ติดกาวได้นะคะ เราจะติดตัวก้านใบนี้ไปก่อนนะคะ ปักลงไปก่อน เราจะใช้ตัวที่มันเขาเรียกว่าก้านยาวๆก่อน ก็ปักรอบๆ ส่วนมากเราก็จะดู ตามความสวยงามเนาะ เวลาที่เราจัดเราก็ดูว่า เราจะจัดลง ปักลงจุดไหน ที่มันดูความเหมาะสมของกระถางนะคะ เพราะว่า เราใช้กระถางอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะจัดประมาณนี้ ใบมันก็จะให้เขาเรียกว่า ต่างระดับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าให้เรากดใบลงนะคะ ใบลง อันนี้จริงครูไม่ค่อยถนัดถักของพวกนี้นะคะ เพราะว่า เป็นคนทำงานไม่ค่อยละเอียดจริงๆ อันนี้ก็เห็นเขาฮิตกันก็เลย มาลองทำดูมันก็น่ารักดีเนาะ ก็เลยทำคลิปสอนนักเรียนดีกว่า ถักไม่ยากนะคะ ถักง่าย นี่นะ อันนี้ใบมันก็จะสั้นไปเรื่อยๆนะคะ สั้นลงสั้นลง เหมือนของจริงอะเนาะ ใบอ่อนมันก็จะ สูง ใบแก่ก็จะ ลดระดับลงนะคะ ตามต้นจริงๆ เหลืออีกหนึ่งอัน ทั้งหมดมัน9ใบ อึ๊บ โอเค สวยงามนะคะ ความสวยอยู่ที่เราจัดนะคะ ครูก็จะได้ประมาณนี้ ก็ลองทำดูนะคะ หนาแน่นมาก ใบงามนะคะ ลองทำดูนะคะ เป็นบอนสีเนาะ บอนสี คุณเรียกว่าบอนสีแล้วกันเนาะ ลองทำดูนะ